ใคร
จับจับจับ
ใคร
จับจับปลาไม่ได้
ป้าชื่อว่าอะไร
ป้าป้า
ชื่ออะไร
สีไงสี
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
สีธัญญาไง
สีอะไรกันแน่
สีวิกาลูก สีวิกา
พระเจ้าป้าศรีวิกา โธ่ ทำไมไม่บอกหลานดีๆจะตกกระจายทำไม
โอ้โหก็ลูกนี่ก็โชคโคกหัก
เอาละ หลานอยากรู้ว่าณวันนี้ เขามีงานอะไรกัน
อ้าวก็งานอภิเษกสมรสอย่างไรล่ะลูก
เออ เออเออใช่ใช่
อภิเษกสมรส
เออ
ใครแต่งกับใคร
ก็เทพประธานแต่งกับขวัญชนกนะลูก
ตาย
เทพประธานแต่งกับขวัญชนก ใครเป็นคนจัด
อ้าวก็ก็ก็เสด็จพ่อ
หลานไม่รู้เรื่องด้วย
เสด็จพ่อของหลานนำมันหมายเทพประธานไว้กับขวัญชนก
แล้วทำไมไม่มีใบบอกกระหม่อมฉันก่อน
ก็อาก็ไม่รู้เรื่องนะลูกจู่ๆก็เจ้าบ่าวมา
เจ้าบ่าวมาที่ด้วย
เจ้าเทพประธานมาแล้ว
โอ้ เทพประธานมาถึงแล้วหรือพุทธเจ้าค่ะ
มาถึงเมื่อครู่นี้เองลูก
เอาละเดี๋ยวขอไปหาน้องก่อนพระเจ้าอาพระเจ้าป้ารอสักครู่พุทธเจ้าค่ะ
อ่า ตามตามสบายนะลูกนะเออ
มาไวเหลือเกินนะ อ่ะ ไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะแม่คุณ ขึ้นมาคุยกันดีๆหน่อย
ไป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 คะ ลงมาแต่งตัวไปคะ
มาตรงนี้
ไปไปแล้วไปคะ
<laughs>
ถวายโคมไปคะ
ถวายบังคม
ถวายบังคมไปคะ
เจ้าชื่อว่าอะไร
เจ้าสาวชื่อชื่อขวัญขวัญไงไปคะ ขวัญ
ขวัญอะไร
ขวัญนกไง
นกอะไร
นกไง
นกอะไรนกอะไร
นกเขาจุกรู
นกเขาจุกรู
ไม่ใช่ขวัญขวัญชนกชอบเลี้ยงนกเขา
ขวัญชนกแน่นะ
แน่นิดนึง
แน่นะ
อันนี้แน่ๆเลยใช่
เอ้า ไม่เคยเห็นหน้าน้องสะใภ้มาก่อน เงยหน้าขึ้นมา ขอดูหน้าหน่อย
จะดีนะ
เงยหน้าขึ้นมา
จะถวายบังคมเพคะ
อุ้ย ทำไมปากห้อยขนาดนั้น อะไร
ลาเฝ้าสวนแม่นบ่
ชัดเลย แม่นแล้วเฮ้ย
ลาลา
เราเทพราชไม่ใช่เพื่อนเล่นของเจ้านะ ขวัญชนกแน่นะ
แน่ไหม แน่
ใครมาเป่าอะไรตรงนี้วะ เดี๋ยวรอสักครู่
ไอ้เผือก
เฮ้ย ไม่ต้องลำ มีกบตัวแล้วอบอบ
ทะลึ่งเหรอ
มึงทำอะไร มานี่มานี่ หน้าที่ใครเนี่ย ฮะ
ก็เป่าปีเลิกงามยามดีงานแต่ง
มันหน้าที่มึงเหรอ
ยอดเขาไม่ว่าง
ยอดเป่าปีไม่ว่างยอดไปไหน
ทะเลาะกับเมีย
ทะเลาะกับเมียเรื่องอะไรวะ
เมียเมียมันเป็นชู้กับยามหน้าหมู่บ้าน
เฮ้ย เมียยอดไปชูกกับยามในหมู่บ้าน
ไปมั่วกันที่ป้อม
ไปมั่วในป้อมด้วย แล้วมึงไปรู้เรื่องเขาได้ยังไง
กูเป็นยามหน้าหมู่บ้านมัน ขอโทษนะยอดเพื่อน
แต่ละเลวมึงนี่รับจ็อบหลายอย่างลิเกก็เล่นยามก็เป็น เดี๋ยวเอาปี่วางไว้ตรงนั้น แล้วมึงเข้ามาตรงนี้
เหม็น
วางไว้ มาทำอะไรเนี่ย
มางานแต่งกับเขา
มึงชื่ออะไร ชื่ออะไร
เท เทพ
เทพอะไร
เออ
เทพอะไรเทพอะไร
เออเทเทเทเออเออสอนเทพสอนทองมาขายยาจ้า
เทพอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่าเป็นเบาหวานไม่ใช่หรือ
อ๋อ
ตอนเทพไก่ยา
จ้า
ขายยาสีฟันไหม หืม
ตื่นเช้าไงแปลงไม่ทัน มึงมาคนเดียวเหรอ
ไอ้เผือก
มากับใคร
คนเดียวมึงพูดไปเลย
มา
คนเดียว คนเดียว
กับใคร
มาไก่แค่พิจิตร
ไอ้เผือก
มากับไอ้เคพิจิตร
ใช่จ้ะ
แล้วมันลอยคออยู่ตรงไหน
ยุงพูดพูด
ไอ้เผือก มึงจะบอกทำไม
ไอ้หนู เฝ้าไอ้ตัวขาวอยู่ด้วย เดี๋ยวพ่อมา
ดื้อนะ พ่อสั่งให้ดู รู้เปล่า
อ้าว ใครเนี่ยเราอะ ชื่ออะไร
ชื่อเทพ
โอ้เทพ เทพอะไรกันท่าน
อ๋อก็เทพเดียวเลย
เทพอะไร
เทพ
เทพอะไร
เทพเออ
เทพอะไรเทพอะไรเทพ
พ่อเทพพรทวีครับ
เฮ้ย พรเทพแล้วเนี่ยรับเชิญเราหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เขาว่าไม่เหมือนพรเทพ
ไอเอสไม่เหมือนพรเทพ
อืม
หน้าเอสเหมือนใคร
กุมารว่าเหมือนใคร
พรพยนต์ครับ ไอ้กุมารมึงอะเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวป้าครูหนู
โอ้โห ลูก ขู่ลูกกูเหรอฮะ
ป้าครับ
ใจเย็นลูก เดี๋ยวหาหมาเน่าให้กิน
ครับ
โอ้กินหมาเนี่ย
ผีกระหังเหรอ
เทพประธานเหรอ
เลี้ยงผีกระหังเหรอ
เออ
คนเลี้ยงผีกระหังได้ด้วยเหรอ
อย่าอย่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มาทำอะไรที่นี่
เอาแต่งงานครับ
อ๋อมาแต่งงาน
ครับ
โดยที่ไม่บอกพี่สักคำ
ก็เห็นเสด็จพี่งานเยอะ
หยุด
ดุจัง
เอาละ เทพประธานใช่ไหม
ครับ
มั่นใจนะเป็นเทพประธานน่ะ
ก็มั่นใจเลย
อืม พบหน้าทุกคนครบแล้ว ข้าขอประกาศนะตรงนี้เอาไว้ก่อน งานแต่งวันนี้ ยกเลิก
เอา จะยกเลิก
คนจัด ต้องเป็นข้าเทพราชเป็นผู้จัด และอีกอย่างหนึ่ง ข้าไม่รับรู้เรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้น อีกเจ็ดวัน จะกลับมาจัดให้ใหม่ หมดหน้าที่ทุกคนแล้ว เข้าพักได้
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ไอ้เพื่อนแม่งเอ้ย บอกแล้วไง
เสด็จพ่อ
เออ
ผมจะบอกแล้ว
เนี่ย
ราชครูไม่
เห็นไหม
พอ
ยอม
ใครเป็น
บอกแล้ว
ฆ่าเลย
คนคิด
แม่เจ้าคนเดียว
เสด็จแม่ใช่ไหม
ป่านนี้จบเรื่องไปแล้ว
คิดคนเดียวเลย
แม่เป็นคนคิด
ไม่ห้ามเรา
แต่
ถ้าไม่คิดเรื่องนี้นะ
ไอ้ว่าไม่ไม่ห้ามเรา
มันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เฮ้ยหยุด เอะอะโวยวายไปถึงนู่นเลย สั่งให้เข้าพัก ทำไมไม่แยกย้ายกัน ไอ้หนู ไปรู้เขาทำไมลูก
ผมไม่เรียก
งอนพ่ออีกแล้ว
ผมไม่เรียกอะ
ทีหลังไม่เรียกก็ต้องตามพ่อไป
มันตามได้ไงอะหนูก็ต้องนั่งตรงเนี้ย
ทำไมอะ
อีเนี่ยอีเนี่ยบังกล้องหนูเนี่ย
<laughs> ไอ้หนู
อีเนี่ยบังกล้องหนูอะ
ไอ้หนูเขาเป็นผู้หญิงลูก มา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 
ไอ้ชายไอ้ชายอะ
ไอ้ ไอ้ชายไหนเล่าผู้หญิง
ไอ้ชายอะเฮ้ย เขาติดไม้ด้วยนะ ไม่เห็นพูดอะไรเลย
เดี๋ยวคอยตามพ่อไปด้วยนะ จำไว้นะ อีกเจ็ดวันจะจัดงานณที่นี่ ถ้าอ้ายอีตอนใด หายหน้าไปสักคนแล้วก็ เดี๋ยวมันกับเราเทพราช ได้เห็นดีกัน
องค์หญิง โอ้ยพอแล้วเพคะ
เพือกไปเว้ย
พี่ค่ะ
จะเก็บอะไรนักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมฉันทำเองเพคะ
หนีดิ รออะไรอ่ะ เฮ้ย เพือก
เฮ้ยใครกันเพคะ
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
ระวังตัวนะ
ดอกไม้สวยๆนั้นเลยเด็ดกลับบ้านนะพวกท่าน
มึงตกใจ
ตกใจดอกไม้สวย
มึงบ้ามาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงอยู่นั่นสองคนไม่เห็นหรือไง
ใจเย็นๆนะระวังตัวดีๆนะคะ
เอานี่พวกท่านสนใจผู้หญิงเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โหหมอฉันก็คิดว่าสนใจพวกกล้วยไม้จะได้ขโมยกลับไปปลูกที่เมืองเรา
มึงจะบ้าหรือไง เสด็จพี่เทพราชมาใช่ไหม
เออ
เออ ให้เวลาเราเจ็ดวัน หนี
ระวังตัวนะ
นี่หนีมาเจอผู้หญิงนี่สวยๆเลยเนี่ยมึงจะหนีไปมือเปล่าหรือไงวะ จีบ แล้วเอากลับไปด้วย
จีบแล้วกลับไปด้วย
เออ
เราเอามือเปล่าไม่ได้
เออ
เดี๋ยวหม่อมฉันกระตุกสร้อยอยู่นั่นเอง เราจะได้เอาทองไปขายพวกท่านเพราะช่วงนี้เราขัดสนอยู่ เอาทำไมอ่ะ
มึงเป็นลูกน้องกูจริงไหมเนี่ย
เอาก็จริงๆทำไม
มึงทำไมโง่จังวะมึงไม่เข้าใจคำพูดได้ไงตั้งแต่มาเจอมึงบอกต้นไม้สวยบอกเอาติดมือไปมึงเอาสร้อยเขาหมายถึงผู้หญิงเนี่ยเอากลับไปเป็นแฟนเรา
อ๋อก็พูดว่าเป็นแฟนเป็นเมียสิ
โอ้ซื่อจริงๆเลยมึงเนี่ย
เข้ามาที่นี่ได้ไงก็
แต่เดี๋ยวก่อนพระองค์ท่านจะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้
เลือกคนไหน
เพคะ
ฮะ
ระวังตัวนะเพคะ
เลือกคนไหน
เอ้าจะคนไหนแล้วมันก็ต้องกระโปรงบานๆนี่สิวะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ชอบกระโปรงบาน
เออ
ลีตัวนู้นน่ะปากดำอะ
เอ้า เองก็เอาไปด้วยดิ
ฮะ
เอาไปด้วย
ให้หม่อมฉัน
เออ
ได้
เอาทีนี้มึงไม่สงสัยได้เลย
ก็ไม่ต้องก็ยอมเองเอาดิ
เออต้องอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจีบก่อนเลย
จีบ
เฮ้ยมึงไปจีบก่อนดีกว่า
ไม่ได้พระองค์ท่านเลย
มึงจีบก่อนสิวะเปิดทางให้เออ
ให้หม่อมฉันจีบได้ แม่นาง
โห
ว่ายังไงคะ
มึงจีบเขามึงทำเสียงให้มันอ่อนหวานจีบให้ได้เดี๋ยวกูเข้าไปจีบเอง
อ๋อต้องจีบอ่อนหวาน
ฉันไปวางไว้ตรงนี้ก่อนไหมคะ
แม่นาง
ว่าไงคะ
ไม่ทราบว่าแม่นางทั้งสองเนี่ยกำลังจะไปไหนกัน
ฉันมาเก็บดอกไม้ค่ะ
แจ๋วแจ๋ว
เก็บดอกไม้
ใช่ พวกคุณนะคะเป็นใคร
เออคือพวกผมก็มาทัศนศึกษาที่เมืองนี้พัดหลงมาก็เห็นแม่นางเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยรู้สึกว่าถูกชะตาแม่นางอยากจะฝากอะไรไว้บางอย่างจะได้ไหมจ๊ะ
ฝากอะไรคะ
ฝากเด็กไว้ในท้องแม่นางได้ไหมจ๊ะ
อุ๊ยจะบ้าเหรอ มาฝากดงฝากเด็ก จะบ้าหรือยังไง
โหมันตบยศประธาน
พี่ ใจเย็นๆสิจ๊ะ
ย่นเลยอะ
มันทำอย่างนี้ได้ยังไง
เอาเถอะ
มันดูถูกผู้หญิงนะ
จีบไม่เป็นนะไม่ได้อะ
มึงว่าเขาเปล่าเนี่ยไปนี่จีบสาวดู
มานี่ก่อนมา
เออ ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
แต่ ไม่ทราบว่า คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นใครแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงที่นี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อคือว่าฉันมีชื่อว่า เอ่อนกนะจ๊ะคือว่าฉันเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อนก
ชื่อนก
จ้ะ
เป็นคนเฝ้าสวน
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้โห นี่ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าเกิดมานี่ไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้เลย เอ๊ สงสัยจังเลย ไอ้คนเฝ้าสวนเนี่ย เออ เงินเดือนมันเยอะหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าเงินเดือนมันน้อย มาเป็นเมียพี่ไหมอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกมาเลย
นี่ทำไมพูดจาน่าเกลียดแบบนี้อะฮะ คุณต้องการอะไรกันแน่
อ้าว ยังจะถามอีกเหรอผมต้องการอะไร สิ่งที่ผมต้องการ นั่นก็คือต้องการให้คุณ มาเป็นเมียผมยังไงเล่า
นี่ พูดจาน่าเกลียดออกไปเดี๋ยวนี้นะ
จัดเลย จัดเลยพง
ยอมไหมเนี่ย
ไม่ยอม
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
ระวังตัวนะ
เสนอหน้าหน่อย
ชื่ออะไรจ๊ะ
อย่าเข้ามานะ
รักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้าใคร
ชอบเธอจริงๆนะจ๊ะ
เป็นใครก็ไม่รู้มา
จะ
จะเอาต้น
พูดจา
เป็น
ไหนล่ะเดี๋ยว
อย่างนี้ได้ยังไง
ไอ้แค
เราต้นนั้นก็ได้
่ขวางของปกป้องเรื่อยไป
นี่ปล่อยนะ
ไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
ออกไปเดี๋ยวนี้
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจคุณเธอทูลเนื้อทอง
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่ต้อนรับ
ไม่
ชื่อ
นะ
เปลี่ยนคู่ครองให้ต้อง
อะไรจ๊ะ
ร้องไห้ พระเอกรูปหล่อและพวกพระรองทำน้องช้ำใจ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
มีเมียมากมายกองไม่เคยมี
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
น้องรักกับพี่น้องนี้จะเพลิน
ไปไหมจ๊ะ
พี่จะพาไปเพลินเดินพ
เฮ้ย
รำคาญตัวมึงเองมั้งไหม
า
นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่า
นี่ปล่อย
พี่ไม่ได้
เฮ้ยคุณ
ลันลาจะเลี้ยง
อย่าไปยุ่งเขาจ้ะ
ก็เพอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บ
เราหรือนั่นแหละ
อยากชวนน้องไป กินตับ
นี่
ตับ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 
ไปไหมจ๊ะ
น่ารักตายแหละ
ก็ลองรักดูดิจะยอมไหมล่ะ
อย่าเล่าหรือได้ไหมฉันบอกว่าคุณออกไปไง
ชวนไปกินตับ ไปไหม
นี่อย่าเข้ามานะ
ไม่ว่าตับเป็ด
ไปกินตับไหมจ๊ะ
ออกไป
หรือว่าตับไก่ว่าไอ้ตับ
หรือจะกินอย่างอื่น แต่ฉันอยากกินเธอ
ในไหน
ไม่กิน
ก็ไม่เกี่ยง
ฉันหิว
ช่วยด้วย
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียงบนเตียงไปไหม
ฉันบอกว่าให้ออกไป
ไม่ออกอ่ะ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณนะนี่ออกไป
ทำไมอ่ะ ยอมนี่
ฟังคำพี่ชายหัวใจ
แล้วจะกล้าพี่ก็ทำได้นะจ๊ะ
แทบหยุด
ทำไมอ่ะหยุดแล้วไง
ไปแล้ว แม่สาว
ชื่ออะไรจ๊ะเธอ
อายุทยา
ชอบนางเอกตาตีอ่ะ
จะให้เราเข้าวิวา มาชวนลันลา
มานี่
ต้องเลี้ยง อย่ามาก้าว
อย่าไปยุ่งกับเขา
ร้าว ลบหลู่
ทำไม
ไม่อยากเป็นคู่
ชื่ออะไรจ๊ะ
นอนเคียง
ไม่ยอมนะปั้มนะ
ปล่อยฉันนะนี่จะบอกให้ปล่อยไงนี่นะ
เธอมายอมเป็นเมียฉันดีกว่า
ปล่อยบอกว่าให้ปล่อยไงนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย ไม่ยอมเหรอ
นี่
แม่นาง
จะบอกให้ปล่อยไง
มานี่มึงกลับมาเลย
ปล่อยเอ้ยมานี่
มานี่
ออกไป
มึงให้มึงกลับมาดิ
ปล่อยฉันนะ
ไป
อ่ะ อ่ะนี่โอ้ยมึงไง
เฮ้ย
ไปนี่แล้ว
ไอ้เพือก
ไปเร็ว
ไอ้เพือก
ตามมองทันตาม
ไปโน่นแล้ว
ช่วยด้วย
จะหนีไปไหน
ไปเร็วอย่าตามมานะ
ไอ้เพือกเร็ว
ไปพี่อ่ะ
เฮ้ย
อย่าตาม
ไปไปไหน
เฮ้ย
ไปนาง
ปล่อยนะอุ้ย
เฮ้ย
ท่านเป็นไงบ้างพี่ค่ะ
ใครต่อยกูวะ ไปดูดิ
ทำเรื่องไม่บังควร มิบังควร ทำเรื่องไม่บังควร
มึงเป็นใคร มาต่อยหน้าพระองค์ท่าน
เฮ้ย
เฮ้ยกูคุ้นๆหน้ามึงวะ
กูเคยเจอมึงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เฮ้ย ของท่าน
อะไร
เทพประธานมาพะยะค่ะ
จริงอะ
เห็นไหมนั่นน่ะ มึงคุยอะไรกัน
มึง
เอาไง
มันถ้ามันมานี่ตายแน่ๆเลยก็กูให้มันไปฆ่าแล้วไม่ยอมมาฆ่ามันนะ
ไอ้นี่แหละที่มันมาช่วยไง
ไอ้นี่ช่วยเหรอ
ไม่ต้องห่วงกระหม่อมฉันจัดการเอง
ไอ้คนนี้มาช่วยไว้ มึงจะไปกลัวอะไรอะ แก้แค้นแม่งเลย
ข้ามเลย
มึงเอา
มึงไม่เข็ดใช่ไหม มึงถอยทางไปดีกว่า
คราวที่แล้วกูอาจจะโดนมึงอ่วมนัก แต่คราวนี้ กูฝึกวิชามาแล้ว
มึงฝึกมาแล้วคนนั้นเหรอ
กูเห็นทางแก้อยู่ลำไร
มึงอยากจะลองดีใช่ไหม
มาดิวะ
กูขอให้มึงหลีกทางไปให้แม่นางทั้งสองคนมาให้กู
กูไม่คืน
จะคืนไม่คืน
ไม่คืน
ไม่มึงยังไงฮะ มีวิชาเหรอ
ดีมาก
เดี๋ยวล็อกก็อยู่แล้วพวกท่าน
สุดยอด เออ
เดี๋ยวล็อกก็อยู่แล้วโอ้โห รับ
ล็อกล็อกล็อกถุยถุย ไม้บิด นี่ตบอืม ไม้มานี่ไม้มานี่ตบอืมอืมเหนียวเหนียว เหนียว
ล็อกมาแล้ว
เหนียวเหรอ
ล็อกมัน
ล็อกเหรอล็อก
กูล็อกมึง
อืม
กูล็อกมึงแล้ว
ล็อกอยู่สิมาไปวงใน
กูล็อกมึงแล้ว
คุกวงใน
เรียนมาแล้วนี่
มา
ล็อกไม่อยู่
แต่มีวิชาดีมึงโชว์มาดิ
มึงมึงมึงอย่าใช้ไม้ดิ
อะไร
มึงอย่าใช้ไม้ดิ
ได้กูต่อให้ด้วยให้มึงใช้ไม้เนี่ยอ่ะ
ล็อกมันเลย
<laughs> มึงเก่งที่ไม้นี่แหละ
กูมีวิชาดีมากพอไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ
มีไม้แล้วล็อกมันเลย
มันเกิดอะไรขึ้นกูมองไม่ทัน
<laughs> กูบอกแล้วกูฝึกวิชามา
มึงฝึกอะไรมา
ถอดยศไปสู้มันดิ
นี่ไง
มึงถอดยศก่อนดิ
มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ไง
อะไรนะ
ถอดยศ
ไม่ต้องกลัว
หันหลังเหรอ มึงหันหลังเหรอ
กูสู้ยิบตามาสิ มา เข้ามา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมนะ
ไอ้สุดยอดวะ
มันตาบอดมองไม่เห็นแล้ว
เนตรทั้งสองข้างบอดหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
สุดยอด
หม่อมฉันกลับเถอะ ยังอยู่ มึงไม่ยอมแพ้งั้นเหรอ
มึงจะไม่มีเรื่องกูมึงทำกูตก อะ
มึงถอยไป
เลย
กูไม่ถอย
เฮ้ย
มึงจะถอยไม่ถอย
กูมาช่วยผู้หญิงไว้พระองค์ท่าน
มันพิการแล้ว นี่ไม่ต้องสู้ดีกว่า
สู้ไปก็เสียเวลา
คนนั้นนะคือเสด็จพี่เทพฤทธิ์
อืม
คนที่แกล้งเราเทพประธาน ดูท่าแล้วมาอยู่ที่นี่
อืม
คงมาทำความผิดไว้แน่ๆเลย เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราช เราเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็หนีไปเองแหละ
แค่เอ่ยชื่อเหรอพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มึงยังไง หมูจะหามาคานเข้ามาสอด ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียกู
เอาอย่างนี้นะ เราจะไม่ต่อสู้กัน เราแค่จะเอ่ยชื่อคนคนหนึ่งเท่านั้น
มึงจะเอ่ยชื่อใครวะ
องค์เทพราชเสด็จแล้
เฮ้ย เทพราชมา
ว
เสด็จพี่มาเหรอ
ไอ้เพื่อนที่พวกนั้นทำไงเดียวไปไหนอะ
ไปไปไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ของจริงของจริง แหม
ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย
เยี่ยมจริงๆเลยแค่บารมีเท่านั้นเอง เออพระองค์ท่านและผู้หญิงที่เราช่วยไว้ไปไหนแล้ว
เฮ้ย น่าจะเป็นขวัญชนกนะ
อือ
ไม่ได้ทันมองหน้าเลย
หน้าคุ้นๆอยู่ ลองเรียก
เราเรียกดูน่าจะไปไหนไม่ไกล
เธอ
เธอจ๋า
เธอจ๋า
เธอ
เธอ
จ๋า
เธอจ๋า
เธอจ๋า
จ๋า
เธอ
เธอ
จ๋า
เธอจ๋า
จ๋า
เธอ
เธอ
อยู่ไหนเนี่
ฉันอยู่นี่
ย
เธอจ๋า
เสียงอยู่ไหน จ๋า
เธอ
เสียงอยู่ไหนอะเอ๊ะ
เธอ
จ๋า
เธอ
จ๋า
รับเงินไหมจ๊ะ โอ้ย
โอ้ยไม่เป็นอะไรแล้วพี่
เป็นไร
เขาช่วยเราเอาไว้
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไง ใช่ขวัญชนกจริงๆด้วย
ฉันจะเข้าไปขอบคุณเขาก็แล้วกันนะ
เข้าไปคุยเลยนะ
เอาเลยพี่
เออ
เออ
คุณคะฉันขอขอบคุณคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะที่ช่วยเหลือชีวิตของฉันสองคนเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอกครับ จำได้หรือเปล่า
ค่ะ
เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วที่
จะ
หน้ากำแพงเมืองไง
เออ
ขวัญชนก
เออเดี๋ยวก่อนนะคะฉันไปเจอคุณตอนไหนเหรอคะ
นั่นสิคะ
ก็ ขวัญชนกคงจำเราไม่ได้หรอกเพราะว่า
จำชื่อฉันได้ด้วย
วันนั้นน่ะ เรา เป็นขอทานสองคนเนี้ยเป็นขอทาน
ขอทาน
แต่ว่าวันนี้น่ะ เราไม่ได้
อ๋อ
เป็นขอทานแล้วนะขวัญชนก
ไม่ได้เป็นแล้ว
เราเป็นใครเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ในผงแนะนำ
เอ้า
ให้ได้รู้จัก
แล้วคุณเป็นใครล่ะคะ
ดีไหม
เออ คนที่องค์หญิงเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือองค์เทพประธานแห่งเสลภูมินคร
แค่ประธาน ถ้าอย่างนั้น ก็ พระคู่มั่นของหญิงเฮ้ยเทพประธาน เอ้า
องค์หญิงเพคะ
ดีใจหรือเปล่า
ทำไมล่ะพี่
จะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรเพคะ
ตกใจตกใจตกใจ
ก็พระคู่มั่นของหญิงไงเทพประธานไงพี่
เดี๋ยวองค์หญิงไว้ใจได้ยังไงเพคะ เมื่อคราวที่แล้วก็บอกว่าเป็นขอทานเราก็เชื่อพอบอกคราวนี้มันเป็นองค์เทพประธานเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพคะ
เอ้าแล้วพี่จะให้ฉันทำไงล่ะจ๊ะ
เอางี้ละกันเพคะองค์หญิงเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนเป็นชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวนอย่าบอกว่าเป็นขวัญชนกเพคะ
ไม่ จะดีเหรอพี่
ดีสิเพคะ
แล้วถามว่าเขาจับได้ล่ะ
จับไม่ได้หรอกเพคะองค์หญิง
เออ
เขาคุยอะไรกัน
ก็ได้ก็ได้
ฝ่ายจะหาเรื่องให้แล้วล่ะ
เออ ขอโทษนะคะ
ดีใจหรือเปล่าขวัญชนกเราเทพประธาน
อ๋อ ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะจ๊ะคือว่า
ใช่ค่ะ
ฉันไม่ได้ชื่อ องค์หญิงขวัญชนกหรอกจ้า
อ้าว ไม่ได้ชื่อขวัญชนกเหรอ
<laughs> จ้า
แล้วเธอเป็นใครกันล่ะ
อ๋อฉันมีชื่อว่า เออ ฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
ไม่ได้ชื่อว่าขวัญชนกแต่ว่า
จ้า
ชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ถูกแล้วฉันชื่อว่านกจ้า
อ๋อ ตลกแล้วขวัญชนก นี่เธออย่ามาหลอกเราเลยนะเราจำได้ดีว่าเธอเนี่ยคือขวัญชนก เราคุยกันตั้งนานที่หน้ากำแพงเมืองวันนั้นนี่ไง เป็นหลักฐานยืนยัน ว่า เธอคือขวัญชนกเป็นคนให้กับเราเทพประธานนี่คือธรรมรงค์วงมั่นของเราสองคนนะ
คุณคะ
เธออย่ามาหลอกเราเลยนะนะนะผง
เดี๋ยวก่อน
ใช่พระเจ้าค่ะ
ฉันว่าคุณน่ะทักคนผิดแล้วฉันเนี่ยไม่เคยออกไปไหนหรอกจ้าฉันเนี่ยเป็นคนเฝ้าสวนที่นี่ฉันชื่อว่านกจริงๆนะ
ขวัญชนกเธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันเทพประธานน่ะก่อนจะมาถึงที่นี่ได้นะฉันต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อที่จะได้มาแต่งงานกับเธอ แต่ว่าฉันมาถึงที่นี่นะ ฉันก็มีความจำเป็นที่จะต้อง แฝงตัว ไม่อาจให้ใครรู้ได้ว่าเราคือเทพประธาน
มีอันตรายอยู่พระเจ้าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้น่ะ
อ๋อจ้า
เรารู้แหละว่าขวัญชนกน่ะกำลังเดือดร้อน
อือฮึ
เพราะว่าธรรมรงค์วงมั่นมาอยู่ที่เราเทพประธานแล้ว
อือฮึ
ดูจากการแต่งกายก็รู้แล้ว ว่าเธอคงโดนลงโทษอยู่ใช่หรือเปล่า เราเทพประธานก็เลยจะมาช่วยขวัญชนกไงเดี๋ยวเธอยอมรับว่าเป็นขวัญชนกเราเทพประธานก็จะพาขวัญชนกไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอาเดชอุดม ให้จัดพิธีแต่งงานกันเลยดีไหม
นี่ คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่รู้เรื่องกับคุณด้วยเลยนะฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยมีชื่อว่านกจริงๆฉันเป็นคนเฝ้าสวนที่นี่จ้า
ขวัญชนก ทำไมเธอถึงไม่ยอมรับว่าตัวเธอน่ะคือขวัญชนกล่ะ
เอ้า
ฮะ ทั้งๆที่เธอก็คือขวัญชนกจริงๆมัน
ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วไง
มันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาโกหกเราบอกว่าชื่อนกไม่ได้ชื่อขวัญชนกด้วยเราไม่เข้าใจเลยขวัญชนกนี่เธอไม่ดีใจเลยเหรอที่เจอเราเทพประธานนี่เราเป็นเนื้อคู่กันนะขวัญชนกเธอดีใจบ้างหรือเปล่าฮะทำไมเธอถึงไม่ยอมรับว่าเธออะชื่อว่าขวัญชนกฮะไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่